สวัสดีครับวันนี้เรามาเดินงาน เถ่ากงม่าเหรออยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในงานกันว่าในงานมีอะไรบ้างนะครับเรามากับเพื่อนๆ ป๊อป เราไปดูในงานกัน
เราต้องไปไหนก่อน
กินไอติมไหม
กิน
มา ผมเอารวมนะครับ
จะเป็นรสนมรสรวมแล้วก็ช็อกโกแลต
ผมเอารวม
เอาเอารสนมค่ะ
รวมสองนมหนึ่ง
ใช่ เอ้ยทำไมทำได้
อ๋อ ครับ
ทำไมมันอย่างนี้ก็ได้
มึงชิมดิมันเค็มไหม รสเกลือ
ทำไมเอ็มไม่ถึง
มึงมึงชิมดิมันเค็มไหม มึงชิมดิมันเค็มไหม
ก็มันมัน
จบ อีป๊อปมัน
ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอเกินใครกันเลย
ทำไมโลภมากจัง
บอกว่าอยากจะรู้มากเลย
ของหวานก็จะกินของคาวก็จะกิน
เอาซาสี่ค่ะ
ซาสี่คือ
ก็คือซาเสีย
ที่มันจะรสคล้ายๆ อ๋อรูทเบียร์
ใช่ใช่รูทเบียร์
เหมือนรูทเบียร์
ใช่เลย เท่าไหร่คะ
เอาโคลาดีไหม ผมเอาโคลานะครับ
วุ่นวายสวัสดีอีกทีดีไหมก็แบบถูกใจก็เรานั้นเฮงสวัสดีให้มีตังเยอะถ้าหากอยาก
ชิมกัน หืม มันเป็นโคลาที่เหมือน เหมือนไอติมไอติมหลอดอะ
ดีนะไม่เปลือง ยากจัง
อะไร
เหมือนรูทเบียร์เลย
อ่าอีสัตว์ก็รูทเบียร์เนาะ
ปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอเกินใครก็เลยเฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบายรักเธอเกินใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง
เอ อ เออ เออวอว่ะ เอ้ย ผิดอันได้สัตว์ไม่ได้
ทุกวันสวัสดีให้มีสุขสันต์ถ้าหากเจอกันรับรองต้องเฮงเฮงเฮงต้นปี ลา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 เฮงเฮงท้ายปี ลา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 เฮง เฮง เฮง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 ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอเกินใครก็เลยให้เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบายรักเธอเกินใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอเกินใครก็เลยให้เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบายรักเธอเกินใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง过新年发大财穿新衣我戴新帽过新年发大财你见到我我见到你恭喜发财ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอเกินใครก็เลยให้เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบาย
รีวิวน้องนะครับ ตอนนี้น้องได้ตุยแล้ว มันติดฟันอยู่นะ เด็กเขากินอะไรอย่างนี้กันจริงๆเหรอ มันมันเหนียวมากเลยนะ ป๊อป คิดดีๆกูว่าอันนี้กินง่ายกว่า
อะไร
มึงคิดดี
ก็อยากเอาคอนเทนต์
ๆ โอเค โอเคสนับสนุนเพื่อน แต่ว่าคิดดีๆนะ
อ๋อโดเรมอนนั่นไง
แรโดเรมอน กูไม่ได้กินสไปเอ่ออุลตร้าแมน บ๊ายบายกล้องอ่ะ แล้วอยู่ท่าเนี้ย